สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของเพื่อน ที่ฝันเกี่ยวกับนพพระเล่นเพลงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เอกเขาฝันว่าเขาก็เห็นคนในงานเนี่ยแต่งตัวแบบผ้าไหมผ้าไทยแบบสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีพาน วางรอแบบรอถวาย คือจะไปถวายพระองค์เนี้ยนะคะ นั่งรอรอรอกัน แล้วทีนี้เอกก็เห็นว่า มีบางคนก็มี2เหรียญบางคนก็มี5เหรียญนะเอกก็เลยถามคนคนหนึ่งมาบอกว่าเฮ้ยเหรียญอะไรเหรอ มีคนบอกว่าอ๋อเป็นสัญลักษณ์การทำบุญถ้า2ล้านเนี่ยใคร เป็นสัญลักษณ์การทำบุญ2เหรียญก็คือ2ล้านถ้า5เหรียญก็คือ5ล้านใครที่อยู่หน้าเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สัญลักษณ์ก็คือ5เหรียญจะมี5เหรียญแล้วก็หมายถึงว่าทำบุญ5ล้าน และเอกก็เล่าให้ฟังอีกว่าเหรียญที่เห็นเนี่ยมันเหมือนเหรียญที่แบบอยู่ในบ่อนการพนันน่ะ เหมือนเหรียญที่อยู่ในบ่อนการพนันเราก็เลยอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเรารู้แล้วแหละว่าฝันของเอกก็คืออะไรแล้วเอกก็เลยถามคือตอนแรกเราก็ถามไปเรื่อยๆนะเพื่อจะหาคำตอบว่ามันน่าจะเป็นนพพระเล่นเพลงนะก็เลยถามว่าเอกในงานน่ะ มีมหรสพมีอะไรให้ดูไหมมีการละเล่นมีร้องเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ยเอกจึงเล่าว่าอ๋อ มีการละเล่นมีการได้ยินเสียงเพลงอ้าวถ้าอย่างนั้นพอเรารู้อย่างนั้นปุ๊บเราก็อ๋อแล้วถ้าอย่างนั้นก็ใช่แล้วแหละเพราะว่า มันมีเหรียญเกี่ยวกับบ่อนการพนันนะแล้ว การพนันเนี่ยบ่อน เล่นการพนัน นพพระเล่นเพลงนพพระเล่นเพลงมันก็คือถ้าเราฝัน เนี่ยเขาจะให้เรามาแปลความแบบเหมือนแบบจิ๊กซอว์เราจะต้องแกะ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 บอกว่ามีการเล่นนะมีการพนันนะพระนะแล้วก็นบนะอย่างเงี้ยนะประเพณีของนพพระเล่นเพลงเนี่ยของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยทำมากัน เป็นประจำทุกปีเขาเรียกว่าเป็นประเพณีเลยแหละเนื่องจากว่า มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยประมาณ700กว่าปีมาแล้วนะคะก็คือทำกันมาเป็นประเพณีเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ทุกคนก็จะรู้เลยว่าในวันมาฆบูชาก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน3ของทุกปีเลยเนี่ยจะมีประเพณีนพพระเล่นเพลง ก็คือการนำพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเราก็ไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันในวันมาฆบูชาก็คือจะที่กำแพงเพชรจะมีประเพณีนพพระเล่นเพลงปีนี้ก็คือ วันที่15ถึงวันที่24กุมภาพันธ์2565นะคะแล้วนพพระเล่นเพลงเนี่ยเขาก็ทำในวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน3 15ค่ำเดือน3ก็อาจจะเป็น ถ้าเป็นเลขเด็ดเลขอะไรก็น่าจะเป็นเลขที่น่าสนใจนะคะ15กับ3หรืออาจจะเป็น35นะคะ สำหรับคลิปนี้ดร.แต๋วก็จบ การเล่าความฝันของเพื่อนให้ฟังนะคะ ติดตามชมในคลิปหน้านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ